สวัสดีค่ะเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับอ้อมอังคณาค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้นะคะอ้อมก็อยู่ที่เมืองคามากุระค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากโตเกียวนะคะ มาง่ายมากเลย อากาศที่นี่ก็คือเย็นสบายไปค่อนข้างหนาวเลยนะคะ และแน่นอนว่ามีอ้อมที่ไหนก็ต้องมีคนคนนี้อยู่ที่นั่น แต่ว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังอุ้ยผมเข้าตา
เรากำลังจะไป ดูหาดทรายสีดำ
หาดทรายสีดำที่นี่คือระยิบระยับมากถ้าเห็นกับตานะคะมันจะมีแบบเหมือนใครมาโรยกากเพชรไว้อะเฮ้ยมีขี้หมา
จริงแต่เมื่อ เออ
<laughs> จะเห็นขี้หมา
ไม่เมื่อกี้ความพีคคืออะไรโดนเหยี่ยวแย่งขนมค่ะ
โอ้ถ่ายไม่ทันเคยดูแล้วแหละว่าคนรีวิวไว้ว่าให้ระวังเหยี่ยว
แต่เราก็ลืม
แต่ลืมเพราะว่าดูไว้นานแล้ว
เออ
ถืออยู่แบบเดินถือขนมอย่างเงี้ย แล้วก็ฟิวปีกก็พึบหัวไปเลยอะ เรามาไหว้พระกันนะ
เคยมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะนี่เป็นครั้งแรก ก่อนเข้าวัดนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขามักจะมีน้ำให้ล้างมือแล้วก็ล้างปากเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรก
มาลองสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นกันค่ะ อืม
อร่อยวะหวานปะ
อืม อืม หวาน
กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าหาไม่เจอเดี๋ยวจะสูงไป ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาสนุกกันต่อค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกประเภทช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5
กลับมาช่วงนี้อ้อมมีความบันเทิงมาให้ชมกันต่อไปชมกันเลยค่ะ
รายการ New Plaza ซีซั่น2เสาร์นี้ นิวหนวดขอพาไปซ่ากับ 2 เพื่อนซี้ เอียมวัชพร ต่ายชัชฎาภรณ์พาทัวร์สตูดิโอไลฟ์สดขายกระเป๋าที่ทำเงินมาแล้วหลักล้าน พร้อมพูดคุยเปิดอกเรื่องราวความรักที่ไม่เคยบอกใคร ห้ามพลาดเสาร์นี้เวลา 15:35 น.ค่ะ
ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าพี่ต่ายอะโสด
เพราะเขาก็ไม่
เราก็จะว่าเขาแบบมีแฟนตลอดเวลา
เดี๋ยว ที่ผ่านมารู้หรือเปล่าว่าเนี่ยมี
รู้เรารู้กี่ปีแล้วนะครับ
มันจะต้องนับตั้งแต่ตรงไหนอ่ะจริงๆแต่จริงๆต้องรีบแล้วนะเพราะอายุแต่ละคนนะทั้งพี่นัททั้งเอ็มก็อายุเยอะกันมากแล้วแต่มันก็จะมีแบบปัญหาบ้าง1
เตรียมกับพี่นัทอะ
2 3 4 5 6 7
ไม่พูดเราไม่พูดเรื่องความรัก
สรุปใครรีบ วัย30 กว่าอัพเนี่ยถ้าคุณโสดอยู่ตอนเนี้ยอยากให้เขาเห็นคุณค่าตัวเองพี่ต่ายต้องยังไง
คือต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ก่อนไม่ต้องง้อว่าใครจะมาสนเราหรือไม่สนเราเราคือคนที่มีคุณค่า
BUGABOO.TV เปลี่ยนไป
ส่วนใครที่ตามโซเชียลมีเดียของช่อง 7HD และ BUGABOO.TV
เปลี่ยนแบบไหน
คงจะได้เห็นคลิปนักแสดงและผู้ประกาศออกมาตั้งคำถามกันใช่ไหมคะว่า
BUGABOO.TV เปลี่ยนไป
BUGABOO.TV เปลี่ยนไป
เปลี่ยนแบบไหน .tv เปลี่ยนไป
เราเองก็สงสัยเหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ จะได้รู้พร้อมกันในวันที่ 17 มีนาคมนี้มาติดตามดูกันว่า
เปลี่ยนแบบไหน
BUGABOO.TV โฉมใหม่จะเปลี่ยนไปแค่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอฝากกันจากนี้นะคะ สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกประเภท ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 จากสสส นะคะสำหรับวันนี้เส้นทางบันเทิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ